สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเรือนายกลุยน้ำท่วมช่วยภาคใต้เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมเพจไทยคู่ฟ้าได้โพสต์ข้อความระบุว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพบปะประชาชนผู้ประสบอุทกภัยและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคณศูนย์ศิลปาชีพบ้านเนินธรรมังตำบลแม่เจ้าอยู่หัวอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งงานนี้ขอหวยก็ไม่พลาดได้เอาเลขเรือที่นายกนั่งไปเป็นเลขเด็ดในงวดนี้กันด้วยซึ่งหมายเลขเรือที่นายกนั่งมาก็คือหมายเลข2962ฟังอีกครั้งนะคะ2962ค่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ2962ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ